คุณผู้ชมพบกับลิชาและรายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขค่ะ แน่นอนนะคะว่าวันนี้ต้องมีข่าวสารและเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราติดตามชมข่าวแรกพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
กลุ่มอุตสาหกรรมเคมี สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมวิทยาการวัชพืชแห่งประเทศไทย สมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทย กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเกษตรกรผู้ปลูกผักแบบเกษตรเคมี พร้อมด้วย สี่ พรรคการเมือง ร่วมเสวนาเคมีพระเอกหรือผู้ร้ายครั้งที่ สาม ในหัวข้ออินทรีย์เคมีโอกาสของไทยภายใต้วิกฤตอาหารโลก
การผลิตอาหารที่เป็น mass สิ่งที่เป็น mass ก็คือต้องทำด้วยปุ๋ยเคมี แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยที่ไม่เป็น mass เป็นพรีเมียม อย่างเช่นอาหารต่างๆที่เป็นเทรนด์ในขณะนี้เนี่ยปุ๋ยเคมีเป็นที่นิยม เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนนะครับ ประเทศไทยเราตอนนี้เราใช้ปุ๋ยชีวภาพเนี่ย ยังน้อยอยู่ นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้เรามีโอกาสใช้ปุ๋ยชีวภาพเพิ่มขึ้น แต่ว่าสัดส่วนที่เหมาะสมเนี่ยต้องปรับ นะครับ คงจะใช้กับทุกๆสินค้าไม่ได้ เพราะว่าเรามีตัวอย่างจากประเทศอื่นๆนะครับ เพราะว่าปุ๋ยชีวภาพเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ ไม่เสถียร นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ผลิตเป็นเชิงอุตสาหกรรม มันทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการ balance ที่เหมาะสมครับ
ข่าวต่อไปนะคะจากกระทรวงพมค่ะที่เขาได้จัดสรรนะคะ การสร้างรายได้สร้างอาชีพให้คนหลากหลายกลุ่มค่ะ และในวัน